น่าสนใจครับเรื่องของการปลีกตัวนะของทางด้านจีนนะตอนนี้จีนเนี่ยพยายามที่จะปลีกตัวออกมาสร้าง standard ของตัวเองตามข่าว หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยประกาศเทงบค่อนข้างใหญ่พอสมควร สิ่งที่จีนกำลังจะทำก็คือคิด standard ทั้งหมดเลย ตอนนี้มีข่าวเรื่องของการระดมสรรพกำลัง ผู้เชี่ยวชาญทั้งประเทศนะฮะแล้วก็ออกมาออกกฎหมายนี่เลยนะออกกฎหมายออก standard ใหม่ จะเอาให้ครบให้ได้นะ comprehensive system ถ้าใครอยู่ในวงการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันจะต้องมีมาตรฐานโน้นมาตรฐานนี้นะ ไอ ซี ตัวนั้นก็ต้องมาตรฐานนี้ มาตรฐานยุโรปมาตรฐานอเมริกาเต็มไปหมดเลย มาตรฐานอะไรก็ไม่รู้ที่จีนจะต้องไปคอยทำตามนะฮะแล้วก็ทำไม่สำเร็จสักทีเพราะว่าโดนกลั่นแกล้งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะมันจะไปทำสำเร็จได้ยังไงขอซื้อเครื่องอะไรก็ไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จีนเนี่ยเริ่มมีแนวคิดใหม่บอกว่ากูไม่เอาแล้วนะเอาแบบภาษาบ้านๆเลยกูกูไม่เอาแล้วคิด standard เองเลยแล้วกันโอ้น่าสนใจมากนะการรื้อ standard ที่มันมีมาอย่างยาวนานหลายสิบปีเนี่ยเป็นร้อยปีจะด้วยซ้ำเนี่ยรื้อใหม่หมดเพราะว่า standard เนี่ยมันก็จะถูกรองรับด้วย standard ก่อนหน้าแล้วก็ standard ก่อนหน้าไปเรื่อยๆแต่ว่าจีนเนี่ยกำลังจะสร้าง standard ตัวเองเออแล้วก็ให้ครบทุกๆด้านด้วยนะน่าสนใจ standard มีอะไรบ้างครับ มีเรื่องของ ไอ ซี Design Manufacturing นะ Packaging Testing นะจะเป็น standard จีนทั้งหมดนะครับ เรียกว่าสร้าง Ecosystem ของตัวเองเลย สร้างโลกใหม่เลยดีกว่านะ บอกว่าเออโลกของเธอก็โลกของเธอ โลกของฉันก็โลกของฉัน แต่ถ้ามาที่จีนคุณต้องทำ standard นี้นะครับผมบอกได้เลยว่าโคตร challenge เลยนะฮะ นี่คือสิ่งที่จีนวางแผนจะทำนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ standard ในมุมของ Semiconductor ทั้ง Memory Storage Device นะ High Speed เอ่อ interconnected between chip ก็ต้องมี standard ใหม่ทั้งหมดตาม standard จีนนะไม่หมูนะที่จะทำแบบนี้ ควบคู่ไปกับการระดมสรรพกำลังเพื่อที่จะพัฒนาตัว ไอ เจ็ด Nano Nano ให้ได้นะฮะนี้ก็ดูกันต่อไปนะเพื่อนๆคิดยังไงครับเรื่องของ standard นะฮะส่วนตัวไม่หมูไม่หมูนะส่วนตัวไม่หมู แต่ว่าก็เข้าใจจีนว่ามันก็ไม่มีทางเลือกนะฮะแต่ว่าจีนเลือกที่จะเดินทางนี้เนี่ยก็ก็ต้องเจออะไรที่เยอะพอสมควรนะไม่หมูเลยนะกับการคิด standard ใหม่แล้วก็ต้องปั่น standard เนี่ยให้ทุกคนยอมรับให้ได้ ถ้าทุกคนไม่ยอมรับ standard นี้มันก็ไม่มีประโยชน์นะประเทศจีนใช้อยู่ประเทศเดียว ต้องดูกันต่อไปครับจีนทำออกมาได้น่าใช้มากน้อยแค่ไหนกับ standardization effort อันนี้คือข่าวที่ หนึ่ง ข่าวที่ สอง ที่อยากจะพูดถึงนะนอกเหนือจากการพยายามจะคิด standard ตัวเองแล้วนะฮะจีนยังพยายามที่จะ break through อี ยู วี ban เราทราบกันดีครับเรื่องของการผลิตชิปนะจีนเนี่ยสามารถผลิตชิปลงไปได้เล็กสุดเนี่ยถึง เจ็ด นาโนนะโดยหัวเว่ยจำได้ไหมแล้วหัวเว่ยใครทำให้ล่ะก็ เอส เอ็ม ไอ ซี นั่นแหละนะฮะเราก็รู้ๆกันอยู่ เอส เอ็ม ไอ ซี เนี่ยปัจจุบันเนี่ยความสามารถเนี่ยก็ทำสามารถทำลงไปได้ที่ เจ็ด นาโนแล้วนะก็ผู้บริหารเดิมที่เคยอยู่ Samsung แล้วก่อนหน้านั้นก็อยู่ ที เอส เอ็ม ซี มาก่อน เพราะฉะนั้นจะรู้เรื่องราวภายในของ ที เอส เอ็ม ซี เป็นอย่างดีนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่ เอส เอ็ม ไอ ซี เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น ซี อี โอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็ ถูกดึงมาจาก ที เอส เอ็ม ซี นั่นแหละ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการทำ multi patterning การทำ multi patterning ของจีนเนี่ยทำได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับ เพราะว่าเครื่อง อี ยู วี ก็ไม่มี มีแค่เครื่อง ดี ยู วี ย้ำนะ ดี ยู วี ดี ยู วี เนี่ยตามสเปคเนี่ยทำต่ำสุดอย่างมากก็ สิบ ต้นๆนะ สิบ ต้นๆ นาโน แต่ว่าด้วยความพยายามแล้วกันนะในการใช้ตัว multi patterning เนี่ยจีนสามารถทำลงไปได้ถึง เจ็ด นาโน ต้องบอกว่าสุดยอดมากนะ เป็นความพยายามในการทำ multi patterning ที่ไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะ แต่ว่าสารตั้งต้นมันค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะ ก็คือใช้เครื่อง ดี ยู วี มันก็ทำลงไปได้แค่นี้แหละนะฮะ ความน่าสนใจหลังจากนี้ครับ คือจีนจะต้องทำยังไงต่อนะเพื่อให้ลงไปแล้วก็ทัดเทียมคนอื่น แล้วก็พัฒนาชิปถึงขั้นแซงคนอื่นซะด้วยซ้ำนะฮะ article นี้นะครับ discuss สองอย่างนะสิ่งที่จีนจะทำเนี่ยควบคู่เป็นคู่ขนานไปเลย อย่างที่ หนึ่ง ก็คือพยายามที่จะทำ อี ยู วี ของตัวเองนะขาหนึ่งเนี่ยจีนก็พยายามจะคิดค้น อี ยู วี ของตัวเอง นั่นคือการเดินหมากตามตามยุโรปตามอเมริกาตามทุกๆที่ที่กำลังทำกันอยู่นะฮะในเมื่อไม่ขายชั้นนะ เอ เอส เอ็ม แอล ไม่ยอมขายมาให้จีนจีนก็เร่งพัฒนาตัว อี ยู วี ของตัวเองนะฮะแต่ประเด็นนี้ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะต้องใช้เวลามากๆเลยถ้าจะทำทำได้เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีตัวสุดท้ายแล้วมั้งท้ายๆแล้วกันที่จีนยังคงก๊อปไม่ได้นะฮะแล้วก็อเมริกายุโรปแล้วก็หลายๆชาติเนี่ยก็ที่เป็นพันธมิตรเนี่ยก็พยายามจะรวมตัวกันนะสกัดกั้นเต็มที่ไม่ให้จีนพัฒนาตรงนี้ได้ ความน่าสนใจที่ สอง ก็คือระหว่างที่กำลังรอพัฒนา อี ยู วี เนี่ยซึ่งมันต้องใช้เวลานานนะไม่ง่ายนะความยากคือมันต้องไปหาตัว part ต่างๆ ที่มันถูกผลิตมาโดยเฉพาะแล้วใครจะผลิตให้นะฮะจีนผลิตเองก็ก็ไม่มีความรู้มากพอที่จะทำเรื่องพวกนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จีนยังติดอยู่ สิ่งที่จีนกำลังจะทำควบคู่ไปกับการพยายามสร้างตัวเครื่อง อี ยู วี เนี่ยใน article เนี่ยก็รายงานเอาไว้นะว่าจะทำอยู่ สอง เรื่องครับ หยิบเอาเทคโนโลยีที่ชื่อว่า Advanced Packaging กับ Chiplet Technology นะครับสองอย่างนี้จะหยิบมาใช้ก่อน Advanced Packaging คืออะไร อยากให้เพื่อนๆจำสองคำนี้ไว้ หลังจากนี้เนี่ยจีนจะใช้ สองคำนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ Advanced Packaging ก็คือการ integrate multiple chip เข้าไปด้วยกัน ในเมื่อเราทำชิปที่มันเล็กลงไม่ได้ เราก็เอาหลายๆชิปเนี่ยยัดลงไปในชิปใหญ่ และชิปมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เทคนิคนี้เราก็เรียกว่า สองจุดสองจุดห้า ดี สาม ดี Packaging อะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะก็เป็นเทคนิคการใส่ multiple chip เข้าไปใน single chip นะฮะชิปมันอาจจะดูใหญ่หน่อยแต่ว่า performance มันดีขึ้น ก็ไม่เป็นไรนะ device อาจจะใหญ่หน่อยแต่ว่า performance ก็ทัดๆกับคนอื่น ก็ถือว่าโอเคนะนี่คือไม่เอาด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะเมื่อทำเล็กไม่ได้กูก็ทำใหญ่เลยแล้วกัน <laughs> นะฮะแต่ว่าได้ performance เท่ากัน อันนี้ก็ดูกันต่อไป อย่างที่ สอง ที่จีนจะใช้นะเรื่องของการใช้ chiplet chiplet technology chiplet technology เนี่ยพูดถึงการเอาไอตัวชิปเล็กๆเนี่ยข้างในเนี่ยก็คล้ายๆกันนั่นแหละ เอาเซมิคอนดักเตอร์หลาย ๆ อันรวมกันอยู่ในชิปใหญ่ ชิปก็อาจจะหนาขึ้นซ้อนกันไปมากขึ้นนะฮะหนึ่งคือเอาชิปหลาย ๆ ชิปรวมกันเป็นชิปใหญ่ชิปหนึ่งข้างในชิปเล็ก ๆ นั่นนะก็จะเอาเซมิคอนดักเตอร์ซ้อนกันให้หนามากขึ้น เพื่อจะรวมกันเป็นชิปที่ powerful มากขึ้นนะฮะชิปก็จะค่อนข้างหน้าตามโหฬารเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่มีทางเลือกครับเพื่อให้ได้ performance ที่มันดังที่ต้องการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองเทคนิคนี้นะจีนกำลังจะหยิบยกมาใช้กันแบบเต็มที่เลยคือ advanced packaging กับ chiplet technology นะฮะอ่ะอันนี้ ให้ข้อมูลไว้เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนหลังจากประกาศว่าจะเทงบนะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า billion นะลงมาในเซมิคอนดักเตอร์ใหญ่มากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะมาดูกันต่อนะเรื่องของตัวรัสเซียนอกเหนือจากจีนเนี่ยก็มีรัสเซียนะรัสเซียบอกว่าจีนทำรัสเซียก็อยากทำนะฮะล่าสุดครับรัสเซียมีความพยายามที่จะทำเครื่อง อี ยู วี ของตัวเองนะฮะเอากับเขาด้วยนะฮะ อี ยู วี Lithography นะครับแล้วก็เป้าหมายของรัสเซียไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายขอจุ๋มจุ๋มจิ้มจิ้มนะเล็กๆน้อยๆนะฮะคนอื่นเขาทำห้า หก นาโนเจ็ดรัสเซียบอกขอสามร้อยห้าสิบนาโนก่อน <laughs> ขอแบบ ง่ายๆก่อนนะฮะยากๆยังไม่อยากทำนะเดี๋ยวจะทำแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะรัสเซียก็ตั้งเป้าไว้ไม่สูงมากนักเดี๋ยวรอดูแล้วกันเห็นบอกว่า goal แรกเนี่ยจะพยายามทำยี่สิบแปดนาโนนะภายในสองพันสามสิบนะสองพันสามสิบเนี่ยจะทำยี่สิบแปดนาโนให้สำเร็จนะยี่สิบแปดนาโนเทียบเท่าชิปตัวสมัยไหนวะสมัย PlayStation หนึ่งนะใครทันเล่น Play Play หนึ่งบ้างนะฮะ Play หนึ่งเนี่ยประมาณนั้นแหละยี่สิบแปดมั้งนะแล้วก็แถวแถว Game Boy Game Boy Color อะไรเงี้ยแถวนั้นเนี่ยก็จะเป็นชิปประมาณยี่สิบแปดนาโนนะฮะสมัยก่อนก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็คือไม่ยังมันช้าไปนะฮะเดี๋ยวนี้มันไปไกลกว่านั้นเยอะเลย ขอโทษด้วยนะข่าวบางทีมันเยอะหน่อยนะผมอ่านมาเยอะจริงๆตั้งแต่ตอนตีสี่เนี่ยผมผมกลายเป็นคนอ่านข่าวเยอะไปเลยนะหลังจากทำรายการเนี่ยแล้วก็เยอะมากๆด้วยเพราะว่าเห็นเพื่อนๆสนใจหลายด้านนะก็พยายามจะรวบรวมมาให้ทุกๆเช้าอืม หนักไปเบาไปเรื่องไหนบ้างก็คอมเมนต์ได้นะฮะบางทีก็ไม่ทราบว่าเพื่อนๆต้องการอะไรเพราะเพื่อนๆในนี้ก็มีหลากหลายกลุ่มจริงๆก็ไม่ใช่เทรดอย่างเดียวไม่ได้สนใจเรื่องคริปโตอย่างเดียวก็สนใจเทคโนโลยีด้วยนะแล้วก็สนใจเรื่องการเมืองด้วยมันเป็นเรื่องสำคัญอ่ะจริงๆมันลิงก์กันหมดคุณจะเทรดอย่างเดียวได้กำไรไม่ได้หรอกถ้าคุณไม่สนใจเรื่องอื่นบ้างนะฮะ